โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เรามาเจอกันในรูปแบบของออนไลน์นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาในส่วนของ <coughs> บทถัดไปนะคะ บทนี้นะคะก็เราจะพูดถึงเดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์ขออนุญาตแชร์ตัวสกรีนสักครู่หนึ่ง อะโอเค บทนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงตัวที่เป็นแชทบอทนะคะ ขออนุญาต อะโอเคค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นบทที่เราจะพูดถึงนะคะในส่วนของการนำตัว AI นะคะเข้าไปใช้ในการสื่อสารกับตัวลูกค้านะคะโดยที่เราจะใช้กระบวนการนะคะของ AI Chatbot นะคะก็คือการที่ให้ตัว AI เนี่ยทำการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการตอบคำถามหรือว่าสื่อสารกับตัวกลุ่มของลูกค้านะคะมาพูดถึงในส่วนของตัวบทนำนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวเดี๋ยวอาจารย์ หน้าจอเต็มจอดีกว่าเนอะ จะได้เห็นชัดๆอะโอเค ในส่วนของตัว AI Chatbot นะคะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยนำเอาตัว AI นะคะมาประยุกต์ใช้โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็อย่างที่เราเรียน เรียนข้อมูลด้าน AI ไปเนาะว่าเราเป็นยุคสมัยใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการก็เลยมีการพัฒนานะคะตัวเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะคะเข้ามาใช้ในการทำงานต่างๆนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเอามาใช้นะคะก็คือใช้ในการสร้างตัวที่เป็นแชทบอทขึ้นมานะคะก็คือทำเป็น AI แชทบอทนะคะเป็นสร้างบทบาทนะคะให้กับตัวการสนทนานะคะสร้างเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์หรือว่าปฏิสัมพันธ์ให้กับกลุ่มของลูกค้านะคะโดยที่ใช้ AI นะคะให้เป็นประโยชน์นะคะ AI เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆนะคะโดยที่เขาจะช่วยตอบคำถามของเรานะคะ โดยเป็นการตอบคำถามแบบ อัตโนมัตินะคะอาจจะเป็นการช่วยตอบคำถามพื้นฐานของตัวสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าชุดข้อมูลที่เราทำการให้เขา train นะคะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าสร้างประสบการณ์นะคะต่างๆให้กับลูกค้านะคะช่วยในการลดต้นทุนของบุคลากรเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแล้วว่าตัว AI Chatbot เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแล้วก็มีความสำคัญนะคะในการใช้งานในยุคของปัจจุบันนะคะ แนวคิดสำคัญสำคัญนะคะของตัว AI Chatbot เนี่ยนะคะก็คือจะมีการพัฒนา ตัวบอทนะคะเพื่อที่จะสร้างไว้โต้ตอบกับกลุ่มของลูกค้านะคะโดยที่อาจจะใช้ในการแนะนำสินค้านะคะตอบคำถามต่างๆที่พบบ่อยนะคะอย่างเช่นพวก Q&A เมื่อลูกค้าสงสัยข้อสักถามนะคะทำเป็นข้อสักถามแล้วก็ให้ตัวบอทเนี่ยช่วยทำการเรียนรู้แล้วก็ตอบคำถามให้นะคะช่วยในการ ขายนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้ตัวบอทเนี่ยนะคะสร้างเป็นกิจกรรมของการขายสินค้าเลยนะคะให้ทำการสั่งซื้อสินค้านะคะแบบอัตโนมัติเนาะมีการให้ชำระเงินนะคะมีการให้ เก็บข้อมูลของกลุ่มลูกค้าของลูกค้านะคะที่มีการชำระเงินเรียบร้อยยืนยันการชำระเงินรวมไปถึงการจัดส่งที่อยู่ต่างๆเพื่อใช้ในการจัดส่งสินค้านะคะหลังจากที่มีการสร้าง การส่งสินค้าเรียบร้อยนะคะก็อาจจะมีบริการหลังการขายก็คือการตอบคำถามต่างๆนะคะเมื่อลูกค้าสงสัยในตัวของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับไปด้วยนะคะเป็นระบบตอบกลับแบบอัตโนมัตินะคะก็คือสามารถที่จะตอบกลับนะคะในส่วนของอีเมลต่างๆได้โซเชียลมีเดียได้นะคะก็เราจะเขียนบอทขึ้นมานะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับตัวโซเชียลมีเดียหรือว่าตัวอีเมลของกลุ่มลูกค้านะคะแล้วก็ให้มันสามารถที่จะโต้ตอบกลับไปกลับมาได้นะคะ AI สามารถสื่อสารกับลูกค้าโดยที่เราเรียกว่าใช้ ลักษณะของ Machine Learning นะคะหรือว่าการประมวลผลแบบภาษาธรรมชาติหรือว่า NLP Machine Learning ก็คือการที่ให้คอมพิวเตอร์ทำการเรียนรู้นะคะ ตัว คำต่างๆที่เรา train ขึ้นมานะคะให้เขาเรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วก็ให้เขาตอบคำถามตามที่เราได้ตั้งไว้นะคะโดยที่มีการใช้ภาษาธรรมชาติก็คือ natural language นะคะก็คือเป็นภาษาที่เหมือนภาษาพูดของคนเนี่ยค่ะเป็นภาษาธรรมชาติทั่วไปเหมือนภาษาของเราเนี่ยให้คอมพิวเตอร์หรือว่าบอทเนี่ยทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ ตอบกลับได้ด้วยภาษาที่เป็นภาษาธรรมชาติเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของการใช้ตัวบอทนะคะรู้จักกับแชทบอทก่อนนะคะแชทบอทก็คือเป็นตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งเนาะที่เป็น AI นะคะ ใช้ในการตั้งค่าล่วงหน้าเอาไว้เพื่อใช้ในการโต้ตอบหรือว่าตอบคำถามต่างๆซึ่งอาจารย์คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเคยใช้งานกันแล้วแหละแต่อาจจะยังไม่เคยสร้างตัวแชทบอทด้วยตัวเองแต่ว่าอาจจะเคยโต้ตอบกับตัวแชทบอทที่มีการจำลองหรือว่ามีการสร้างมาแล้วนะคะจากตัวการใช้งานสื่อต่างๆในปัจจุบันเนาะอาจจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือการซื้อขายสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะก็จะมีตัวแชทบอทเนี่ยเพื่อช่วยในการตอบคำถามเนาะ เวลาที่ลูกค้าสนใจในตัวสินค้านะคะเดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเคยเจอกันแล้วช่วยให้ธุรกิจสามารถตอบคำถามของลูกค้าได้แบบอัตโนมัติตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ ถือว่าเป็น ข้อดีนะคะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะแบบให้บริการกับลูกค้าเนี่ยได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ตัวประเภทของแชทบอทกันบ้างนะคะแชทบอทเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น 2 แบบเนาะก็คือแบบเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวเราเรียกว่า rule based นะคะ rule based เนี่ยจะมี keyword ต่างๆ เป็นคำที่เรากำหนดขึ้นมานะคะ อย่างเช่นพวก คำที่พิมพ์คำว่าราคา พิมพ์คำว่าระบบตอบราคาอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น keyword ที่เราเนี่ยกรอกข้อมูลลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เซตค่าคำสั่งให้มันสามารถที่จะแบบตอบคำถามตาม keyword นั้นๆนะคะ ถ้าเจอแบบเหมือนมันอ่านเจอตัวคำเนี้ยมันก็จะตอบคำถามตามนั้นนะคะ แล้วก็จะมีข้อดีง่ายต่อการสร้างนะคะข้อจำกัดก็คือสามารถตอบได้เฉพาะสิ่งที่เราตั้งค่าไว้ในกรณีที่ไม่เป็นไปตามกฎที่เราตั้งไว้เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถตอบคำถามได้ อาจจะต้องมีการแบบ mark คำเอาไว้นะคะว่าถ้าไม่ได้มีคำที่เรียนรู้เนี่ยอาจจะต้องเซตคำไว้ว่าให้ขึ้นว่าอะไรให้แสดงข้อความหรือคำว่าอะไรนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นNLP หรือว่า AI Powered Chatbot นะคะก็จะเป็น AI ลักษณะของการใช้ natural language นะคะหรือว่าภาษาธรรมชาตินั่นเอง เป็นภาษามนุษย์ที่ใช้ในการตอบกลับแบบธรรมชาติ สามารถเรียนรู้นะคะแล้วก็ปรับปรุงคำต่างๆ ให้เหมาะกับภาษาของมนุษย์นะคะ อย่างเช่นเหมือนปัจจุบันที่เราใช้งานกันอยู่ Chat GPT เอ่ยนะคะ ตัว Siri เอ่ยที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ก็สามารถตอบกลับเป็น ภาษาหรือว่าเป็นคำตามธรรมชาติเหมือนกับที่เราใช้งานกันอยู่ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะ การทำงานของตัวแชทบอทค่ะก็จะมีหลักๆนะคะ ก็จะมี 3 ขั้นตอนด้วยกัน 1. Input ข้อมูลเข้าไป การ Input ข้อมูลก็อาจจะเป็นข้อความหรือเสียงก็ได้นะคะ ลูกค้าอาจจะพิมพ์หรือว่าพูดนะคะ เหมือน Siri อย่างเงี้ยเราก็พูดเข้าไปถูกไหมพอพูดเสร็จมันก็จะสามารถ ไปประมวลผลโดยที่ตัวแชทบอทเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ว่าลูกค้าต้องการอะไรก็คือใช้ AI นะคะในการวิเคราะห์ process ออกมา หลังจากนั้นก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบหรือว่าเป็น output นะคะ อาจจะสร้างขึ้นมาเป็นเทคก็ได้เป็นข้อความนะคะ เป็นข้อมูลสินค้าที่เราเซตค่าเอาไว้ เป็นลิงก์สำหรับการชำระเงิน เป็น คำตอบสำหรับการแก้ปัญหานั้นๆนะคะ หรือเป็นบริการหลังการขายอะไรเงี้ยที่อาจจะให้บริการกับลูกค้านะคะ ก็คือเป็นชุดข้อมูลที่เราเซตเอาไว้สร้างเอาไว้นั่นแหละนะคะ ก็ออกมาเป็น output นะคะ ที่จะให้ข้อมูลกับตัวของลูกค้านั่นเองนะคะ ประโยชน์ของแชทบอทค่ะ ในตัวแชทบอทเนี่ยนะคะก็แน่นอนให้บริการแบบ 24/7 ก็คือ 24 ชั่วโมง 7 วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็สามารถที่จะตอบกลับลูกค้าได้ตลอดเวลานะคะนำมาประยุกต์ใช้ในการขายสินค้าได้นะคะ ลดต้นทุนของบุคลากรไม่ต้องจ้างใครมานั่งตอบตลอดเวลา ไม่ต้องหาพนักงานมา run ข้อความต่างๆ เพื่อที่จะตอบลูกค้านะคะ ก็คือใช้แชทบอทเลยโดยอัตโนมัติ เพิ่มยอดขายสามารถเสนอขายสินค้าเสริมต่างๆ ได้นะคะ เก็บข้อมูลของกลุ่มลูกค้าได้นำมาวิเคราะห์วางแผนทำการตลาดสร้างกลยุทธ์ต่างๆ ได้นะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะของแชทบอทตัวอย่างแชทบอทที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น ร้านอาหารสร้างแชทบอทขึ้นมาช่วยรับออเดอร์แล้วก็จองโต๊ะให้ตอบกลับแบบอัตโนมัติ คุณต้องการอะไรรับออเดอร์มาแล้วก็ไปจองโต๊ะนะคะตัวพวกระบบอีคอมเมิร์ซต่างๆ ขายสินค้าเนาะตอบคำถามเรื่องการจัดส่งสินค้า ตอบคำถามเรื่องการซื้อขายสินค้า ให้ข้อมูลด้านตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์ ข้อมูลสินค้าบริการนะคะได้ สายการบินช่วยเช็คตารางการบินอย่างเช่น เราเนี่ยตั้งแชทบอทเอาไว้ ลูกค้าสนใจที่จะจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ตามสายการบินแล้วก็เข้าไปเช็ค ตั้งบอทเอาไว้ให้มันเช็คได้ แล้วก็ตอบคำถามมาว่าตารางเวลาของการบินเนี่ยเป็นการอัปเดตว่าตอนนี้ยังว่างอะไรบ้างนะคะ ธนาคารใช้ในการตอบคำถามเกี่ยวกับยอดเงินต่างๆ หรือว่าข้อมูลบริการต่างๆ ของกลุ่มลูกค้านะคะได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้บริการแชทบอทจริงนะคะ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆ ได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวตัวกิจกรรมจริงๆเนี่ยอาจารย์จะให้เราทำการออกแบบแชทบอทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำ flow ของแชทก่อนนะคะ โดยให้นักศึกษาเนี่ยสร้าง จำลองธุรกิจอาจจะเลือกจำลองธุรกิจมาอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นธุรกิจครั้งที่แล้วที่เราได้ทำการนำเสนออาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นมานะคะ เลือกแบบจำลองธุรกิจมาหนึ่งอันก่อน หลังจากนั้นเราจะมาเขียน flow นะคะ flow chart ในการสร้างแชทบอทโดยที่เราเนี่ยจะมีการสร้างตัว คำต่างๆ ที่จะใช้ในการสื่อหรือตอบคำถามนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาทำการสร้างแชทบอทจริง ๆ ที่อยู่ในรูปแบบของการทำงานจริงนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างเราจะทำการสร้าง flow chart นะคะ โดยที่ flow ของมันเนี่ยก็จะมีการกล่าวทักทายนะคะ greeting การแนะนำสินค้า การให้บริการลูกค้า การปิดการขาย เดี๋ยวมาดูว่าให้นักศึกษาเนี่ยทำอะไรอาจารย์จะให้เราทำการออกแบบอย่างนี้นะคะ สร้างไฟล์ Word ขึ้นมา 1 ไฟล์นะคะไฟล์ Word อันนี้เราจะใช้ในการ จัดทำชุดข้อมูลนะคะของการทำบอทอาทิตย์หน้าเนาะ โดยที่นักศึกษาเนี่ยจะมีหัวข้อต่างๆ อย่างที่อาจารย์นำเสนอไว้เมื่อกี้ก็คือมีการกล่าวทักทาย greeting นะคะ การแนะนำตัวสินค้า การให้ลูกค้าเลือกสินค้า การชำระเงิน แล้วก็การจัดส่งสินค้า เราต้องทำอะไร อันที่หนึ่งค่ะ มันจะมี 2 หัวข้อด้วยกันก็คือคำที่จะใช้ในการฝึกฝนบอทนะคะ เราเรียกว่า training phase training phase เนี่ยก็คือเราจะต้องคิดคำค่ะ เพื่อที่จะเอาไปให้บอทเนี่ยมันทำการฝึกฝนว่า ถ้ามีคำนี้คำนี้คำนี้นะคะ เราจะ train ให้มันตอบคำถามดังต่อไปนี้ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องคิด ตัวหัวข้อ อย่างเช่นหัวข้อการทักทายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดมาประมาณคำที่จะใช้ในการ train phrase ตรงนี้นะคะคำที่จะใช้ในการ train เนี่ยประมาณ 5-10 คำเราก็ลองคิดดูว่าเราจะใช้คำว่าอะไรบ้าง อันนี้อยู่ในหัวข้อทักทายถูกไหมคะ อาจารย์ก็จะมีคำที่ใช้ในการ train เช่น สวัสดี ฮัลโหล Hi สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหม ยินดีต้อนรับสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคำ greeting ประมาณ 5-10 คำ ทีนี้ส่วนที่ 2 เราจะเรียกว่าคำ response นะคะ response ก็คือสิ่งที่บอทจะตอบค่ะ เราจะคิดคำที่บอทจะตอบด้วย เช่นสมมุติว่า เจอคำที่บอทฝึกฝนมา ตามนี้สวัสดี มีคนพิมพ์คำว่าสวัสดีมา hello สวัสดี hi ก็จะต้องมีการตอบ response ด้วยคำเหล่านี้นะคะอ่ะเช่น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านนี่นี่นี่อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน หรือร้านนี่นี่นี่ยินดีต้อนรับมีอะไรให้ช่วยไหมคะ หรือสวัสดีค่ะ มีอะไรให้เราช่วยไหมคะอ่ะก็เป็นการกล่าวทักทายต่างๆนะคะ อันนี้อยู่ในหัวข้อของการกล่าวทักทายนะคะ ก็คือ greeting นั่นเอง ทีนี้ค่ะ นักศึกษาจะต้องทำทุกหัวข้อที่เป็นสีแดงอะ greeting ทักทายถูกไหมคะแนะนำสินค้าให้ลูกค้าเลือกสินค้าชำระเงินก็จะแบ่งหัวข้อย่อยออกมาเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะอะจะปึ๊บเนี่ยเราก็จะใช้คำเดียวกันเนี่ยเหมือนกัน คัดลอกมาก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์อันนี้ให้นะคะนี่ปึ๊บแล้วเราก็มาเลยค่ะ เริ่มใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอคัดลอกอันนี้มาวางก่อนหัวข้อมันจะได้ง่ายปึ๊บ อ่ะ เช่น อันนี้เป็นการแนะนำสินค้าใช่ไหมคะ เราก็มาเลยค่ะ อุ้ย สร้างบอทขึ้นมาเลย คำที่จะใช้ในการ train อะมีอะไรบ้างอุ้ยเดี๋ยวนะ อะ เปิบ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 สักครู่หนึ่งอะเดี๋ยวอันนี้อะคำที่จะใช้ในการฝึกฝนบอท train phrase อะมา แนะนำสินค้าอะเราก็เริ่มหาตัว train นะคะว่าคำที่เราจะใช้เนี่ยใช้คำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นแนะนำสินค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะคำถามที่จะต้องพบก่อน เช่นอยากซื้อสินค้า สนใจดีกว่าอะสนใจ สินค้าค่ะคำที่หนึ่งถ้ามันมีคำนี้เราจะต้องเริ่มแนะนำสินค้านะคะสนใจค่ะ สินค้ามีอะไรบ้างคะอะเนี่ยก็คิดคิดคิดค่ะประมาณ5-10ประโยคนะคะก็คิดไปเลยหลังจากนั้นก็มาสิ่งที่บอทจะตอบอะก็จะเป็นชุดข้อมูลของลูกค้าแล้ว เอ้ยก็จะเป็นชุดข้อมูลของสินค้าแล้วว่าสินค้านั้นคือสินค้าอะไรอย่างเช่นสินค้าของเราอะให้บริการอะไรนะที่ที่แล้วอาจารย์ดูล้างรถใช่ไหมคะแล้วก็มาเลยถ้าสมมติสนใจสินค้าค่ะแล้วก็เริ่มเลยค่ะสินค้าที่ให้บริการมีอะไรอะไรอะไรก็เป็นชุดของตัวที่เราจะให้บอกตอบนะคะก็เป็นตัว response ตัวนี้นะคะแล้วก็คัดลอกมาเหมือนเดิม เนี่ยแล้วก็เริ่มเลยตัวที่บอทจะตอบก็จะเป็นข้อมูลของสินค้าต่างๆถูกไหมคะอะเราก็เขียนเลยเป็นเขียนข้อมูลสินค้าจริงๆมาเลยนะคะก็เหมือนกับที่เราทำอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะที่เราขายอะ อย่างเช่น เอ่อ สมมุติว่าอาจารย์ขายเสื้อผ้าแล้วกันอะเสื้อ ไม่เอาดีกว่า บริการล้างรถอาจารย์จำได้ว่ามีล้างรถเนาะแล้วก็เราก็อธิบายค่ะว่าล้างรถเป็นแบบไหนแบบไหนอธิบายอย่างละเอียดเลยเพราะอันนี้คือการแนะนำสินค้าฉะนั้นแต่ละหัวข้อนะคะก็จะมีการ คิดคำ training phase แล้วก็คิดคำที่บอทจะตอบหรือว่า response ตัว response เพื่อที่จะให้บอทตอบนะคะ ก็เป็นทุกอันในส่วนของการเลือกซื้อสินค้าในการชำระเงินในการส่งสินค้า อันนี้เราก็ไปคิดคิดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์อันนี้ให้เนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว flow ที่เราจะใช้ในอาทิตย์หน้าเพื่อที่จะทำให้บอทเนี่ย train เอาไปให้บอทเนี่ย train บอทเนาะแล้วก็ลองตั้งคำเหล่านี้ค่ะเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองพิมพ์ตอบให้ทำมาเป็นแชทบอทเหมือนกับที่เราเคยเจอในพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ที่เราทำการซื้อขายสินค้านะคะ อันนี้เป็นการบ้านของสัปดาห์นี้ก่อนเนาะแล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าบอทเนี่ยเราเขียนยังไงใช้อะไรเดี๋ยวอาจารย์ไปเลือกก่อนว่า จะใช้ตัวบอทตัวไหน เพราะว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูแบบจำลองว่าอันไหนที่ง่ายๆ ใช้ง่าย ๆนะคะ ก็จะเอาตัว flow อันนี้ค่ะที่เราสร้างขึ้นมาที่นักศึกษาส่งอาจารย์เนี่ยเอามาเขียนเป็นตัวบอทในอาทิตย์ถัดไปโอเคนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์อันนี้ไว้ให้ไปดาวน์โหลดในชั้นเรียนออนไลน์เนาะใน Class Start ได้เลยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวอาจารย์อัปโหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งตัวเอกสารชุดเมื่อกี้ให้นะคะ เพื่อให้เราไปทำเป็นแบบฝึกหัดของตัวเองเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากเลยนะคะ ก็อันนี้อาทิตย์นี้ช้าหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์นั่งอัดที่สาขา แล้วทีนี้เครื่องอาจารย์มันอัปเดตข้อมูลมันก็เลยนานนะคะ โอเค ขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากเลยค่ะ อย่าลืมไปเช็คชื่อ แล้วก็ส่งแบบฝึกหัดในชั้นเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ